สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับได้ออกมาระบุว่าเจ้าหน้าที่ยุโรปที่สนับสนุนยูเครนควรหยุดตั้งเงื่อนไขกับสหรัฐและควรมีบทบาทมากขึ้นในการร่วมกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในยูเครนโดยทางด้านสกอตต์เบสเซนต์นั้นให้สัมภาษณ์กับทางด้าน Fox Business นะครับบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีกลยุทธ์ในการเจรจาล่วงหน้าก่อนการประชุมสุดยอดกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่จัดขึ้นใน阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยสิ่งที่เขาต้องการก็คือความร่วมมือบางประการจากสหภาพยุโรปทรัมป์นั้นได้มีการจัดการประชุมทางไกลกับผู้นำจากเยอรมนี ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี โปแลนด์ สหภาพยุโรป และยูเครน โดยมีทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เข้าร่วมด้วย ก่อนที่ทรัมป์นั้นจะไปหารือกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งตอนนั้นนายกรัฐมนตรีฟรีดริชเมิร์ซผู้นำของเยอรมนี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังการประชุมว่าชาติพันธมิตรของยูเครนในยุโรปต้องการให้มั่นใจว่าผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของยูเครนและสหภาพยุโรปนั้นจะได้รับการคุ้มครองในการประชุมที่阿拉สกากลุ่มประเทศดังกล่าวนั้นได้เสนอข้อเรียกร้องหลัก 5 ข้อที่พวกเขาต้องการให้กับโดนัลด์ทรัมป์ปฏิบัติตามในการประชุมสุดยอดกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินตามคำกล่าวของฟรีดริชเมิร์ซก็รวมถึงข้อเรียกร้องให้มีการหยุดยิงก่อนที่จะเริ่มหารือเรื่องข้อตกลงกรอบงานและการให้หลักประกันความมั่นคงที่เข้มแข็งแก่ยูเครนทางด้านสกอตต์เบสเซนต์นั้นบอกว่าถึงเวลาที่พันธมิตรในยุโรปของเราต้องลงมือทำหรือว่าเงียบเสียบ้างพวกเขาพูดอยู่ตลอดเวลาว่าสหรัฐควรทำอย่างนั้นสหรัฐควรทำอย่างนี้ พวกเราจะมีแนวร่วมที่เป็นหนึ่งเดียวผมคิดว่าพันธมิตรในยุโรปของเราก็ควรที่จะต้องมีบทบาทกันเสียบ้างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐชี้ถึงการที่สหรัฐใช้มาตรการภาษีรองกับอินเดียซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียรายใหญ่ขณะที่สหภาพยุโรปนั้นกลับไม่ปฏิบัติตามในแนวทางเดียวกันโดยสกอตต์เบรนเซนต์ระบุว่าบริษัทในยุโรปนั้นยังคงซื้อน้ำมันที่กลั่นจากอินเดียอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งนี้สหรัฐได้ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดียสูงถึง 50% ในเดือนสิงหาคมโดยให้เหตุผลว่าอินเดียนั้นยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องซึ่งทางการของอินเดียก็ได้วิจารณ์มาตรการดังกล่าวว่าไม่เป็นธรรมขาดเหตุผลและไม่สมควรพร้อมให้คำมั่นว่าจะปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละประเทศ ในขณะที่รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์เปลี่ยนแนวทางไปสู่การเจรจาทางการทูตในการแก้ไขปัญหาวิกฤตยูเครนบางประเทศในสหภาพยุโรปนั้นกลับมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นในการสนับสนุนยูเครนและยังคงมีความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับทางด้านสหภาพยุโรปเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งภาระในการสนับสนุนยูเครนอีกด้วยนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็ดูเหมือนว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกานั้นก็เริ่มที่จะไม่ค่อยลงรอยกับสหภาพยุโรปที่ยังคงเดินหน้าสนับสนุนยูเครนเพื่อที่จะทำสงครามกับรัสเซียต่อไปแล้วก็สร้างเงื่อนไขต่างๆเพื่อไม่ให้สงครามนั้นยุติในเร็ววันในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็กำลังเดินหน้าเพื่อที่จะทำให้สงครามในครั้งนี้มันยุติลงโดยเร็วที่สุดนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ